สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีมีนนะคะประจำวันที่ 1-15 สิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะเราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกสามารถเลือกดูได้นะคะทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ในรายละเอียดคลิปนี้นะคะจะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างขอเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในอดีตกันบ้างค่ะว่าที่ผ่านมาความรักคุณพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับความรักของคนโสดนะคะพลังงานก่อนหน้านี้ค่ะดูจะมีการจบความสัมพันธ์กับใครบางคนมานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คนสองคนรักกันนะคะแต่ว่ามันมีอุปสรรคเข้ามานะคะให้ต้องฝ่าฟันแล้วก็ต่อสู้นะคะ บางคู่บางคนนะคะอาจจะไม่ไหวแล้วนะคะ กับการรับมือหรือว่าแก้ไขปัญหานะคะก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาหรือว่าจบดีกว่านะคะแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อให้คุณได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าหรือว่าเพื่อให้คุณนะคะได้กลับมาทบทวนตัวเองหรือว่าเติมเต็มตัวเองในส่วนอื่นๆที่คุณขาดหายไปนะคะ ขอดูพลังงานปัจจุบันกันบ้างค่ะว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ชาวราศีมีนนะคะถ้าพูดถึงความรักอะค่ะ ดูเหมือนว่าคุณได้ตัดใจแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นการตัดใจที่จริงจังมากตอนนี้หลายๆคนนะคะมาโฟกัสในด้านการทำงานทำเงินนะคะเพื่อให้ตัวเองมีฐานะที่มั่นคงหรือว่ามีความรู้สึกที่มั่นคงกับชีวิตตัวเองมากขึ้นได้ค่ะ คนเก่าๆถ้าเกิดว่ามีการทักมาคุณก็ไม่ได้มีการตอบไปนะคะหรือว่าใครตอบเนี่ยก็เหมือนเป็นการพูดตัดจบความสัมพันธ์หรือว่า ไม่อยากจะสานต่ออีกแล้วอะค่ะ ขอดูบ้างนะคะว่าความรักของคุณใน15วันนี้อะค่ะจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง ดูใน 15 วันนี้นะคะ ชาวราศีมีนค่อนข้างจะจริงจังนะคะ ในการทำงานในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ คุณไม่อยากคิดมากหรือว่ากังวลกับอะไรที่มันดูไร้สาระหรือว่าไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของคุณนะคะ เริ่มชัดเจนแล้วนะคะ คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความจริงจัง แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงที่คุณกำลัง work กับมันอยู่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าตอนนี้การเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนบางเวลานะคะ มีใครเข้ามาแอบมอง แอบชอบ หรือว่าแอบมาสอดส่องเรา หรือแม้กระทั่งเราแอบไปสอดส่องคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่เสียหายหรือว่าส่งผลร้ายต่อชีวิตเราค่ะ เพราะว่าชีวิตเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณกำลังจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปในรูปแบบที่คุณปรารถนานะคะ ถ้าอยากแนะนำอะไรไหมคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในช่วงนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีมีนที่โฟกัสในเรื่องการงานนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่จริงจังมากเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะสื่อสารดีนะคะ มีลูกค้าติดอกติดใจหรือว่าใครพูดด้วยก็หลงไหลอยากจะพูดคุยกับเราต่อนะคะ แต่มันอาจจะมีบางเนื้องานนะคะที่มันรู้สึกว่า ทำแล้วไม่มีความสุขหรือว่ายังขัดใจอยู่บ้างนะคะ ไพ่อยากบอกว่า เอาตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นค่ะ ไม่ได้ไปโฟกัสปัญหาหรือว่าอะไรมากนักนะคะ ให้เราโฟกัสในเนื้องานหรือว่าความเป็นไปได้ความสำเร็จนะคะ แล้วการเงินของคุณจะดีขึ้นค่ะ คุณมีเกณฑ์นะคะใน ช่วงวันที่ 10 ถึง 15 นะคะ การเงินจะมั่นคงขึ้น หรือบางคนได้รับเงินก้อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักใน 15 วันนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะผิดหวังกับความรักที่คุณเคยวาดฝันไว้ เคยปรารถนาไว้มากพอสมควรนะคะ เพราะคุณคิดว่า เราทำดีที่สุดแล้ว เราทำดีแล้ว แต่ทำไมความรักมันถึงไม่สมหวังอะค่ะ บางคนอาจจะยังติดค้างในสิ่งนี้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้อะค่ะ มันจะทำให้คุณกลับมาโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หรือว่าทำให้ชีวิตของคุณดีมากขึ้นนะคะ คุณจะโฟกัสในด้านการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานค่ะ ทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ เร็วๆนี้ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องความรักของคุณด้วยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนจะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ สำหรับบางคนนะคะอาจจะได้ใช้เวลากับเพื่อนนะคะหรือว่ามีหุ้นส่วนที่เป็นเพื่อนนะคะเข้ามาร่วมทำงานด้วยค่ะใครที่อยากจะมีหุ้นส่วนแล้วหรืออยากจะมีคนสนับสนุนในด้านการทำงานนะคะเร็วๆนี้มีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรที่เป็นเรื่องดีๆให้ได้เฉลิมฉลองด้วยนะคะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังไว้อะค่ะ สำหรับบางคนนะคะที่รอผลสอบหรือว่ารอการประกาศผลอะไรบางอย่างนะคะในช่วง วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 นะคะจะมีข่าวดีให้คุณได้ดีใจแล้วก็เฉลิมฉลองนะคะแต่มันอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะเช่นคุณอาจจะสอบผ่านแต่ว่าการสอบผ่านนี้อาจจะนำสิ่งที่เหมือนความยากลำบากหรือว่า สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดมาให้อะค่ะเช่นคุณอยากจะสอบผ่านได้ที่นี่แต่ว่าโอเคสอบผ่านแต่ว่าเขาอยากให้คุณนะคะไปทำงานในตำแหน่งนี้หรือว่าอีกในทีมหนึ่งแบบนี้ค่ะ ก็คือว่า ถามว่าผ่านไหมหรือว่าได้เข้าไปในทีมไหมได้เข้าไปนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทีมที่คุณคาดหวังไว้หรือว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังนั่นเองนะคะในช่วงนี้ค่ะ มาขอดูความรักกันบ้างนะคะว่าใน15วันนี้จะมี คนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ ใน15วันนี้ตัวคุณเองค่อนข้างจะปิดใจนะคะบางคน มีความระมัดระวังตัวพอสมควรค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง balance ชีวิตตัวเองให้ดีนะคะเป็นการปรับตัวปรับสมดุลในการใช้ชีวิตค่ะบางคนก่อนหน้านี้อาจจะนิ่งมานานแล้วก็เหมือนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นเราก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เราก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ พอเรากลับมาอยู่คนเดียวในตอนนี้แล้วอะค่ะมันก็เลยเหมือนไปไม่เป็นหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครอะค่ะ ดูจะไปในทิศทางที่ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็อาจจะเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ยังลังเลเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ โฟกัสไปที่การใช้ชีวิตหรือว่าความสมดุลของชีวิตมากกว่านะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคนโสดนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่เลยนะคะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างค่ะว่าชาวราศีมีนที่มีคู่อยู่ตอนนี้ ดวงใน 15 วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนค่ะว่าที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าในก่อนหน้านี้อะค่ะสำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่มีคนรักแล้วนะคะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าผิดหวังในความสัมพันธ์นะคะหรือว่าผิดหวังในตัวคู่ของคุณนะคะคุณมองว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะแล้วก็มีความสามารถค่ะการเงินของคุณก็เพียบพร้อมนะคะแต่ว่า พออยู่ในความสัมพันธ์แล้วอะมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกับเราทั้งๆที่เราดีขนาดนี้แต่ทำไมเราได้รับสิ่งที่ มันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรล่ะบางคนเลือกที่จะเดินออกมานะคะหรือว่า พูดง่ายๆว่า มีความรู้สึกไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ มาดู ความรู้สึกในปัจจุบันกันบ้างนะคะว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับพลังงานในตอนนี้นะคะดูเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีความสุขเนาะมันมีการตัดใจหรือว่ามีการตัดจบพูดอะไรที่เคลียร์ชัดนะคะเพื่อที่คุณจะได้รับอิสระหรือว่ามีความรู้สึกสบายใจมากกว่านี้นะคะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยเหมือนเลือกที่จะเป็นโสดนะคะแต่ว่าก็ต้องดูนะคะว่าแต่ละคนนี่มีความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนที่ยังคบหากันอยู่ก็คือมีการพูดจากันมีการพูดคุยกันให้มันชัดเจนแล้วคุณก็รู้สึกดีขึ้นสบายใจขึ้นเพราะว่าได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาแล้ว บางคนนะคะที่ทนไม่ไหวจริงๆมันไม่มีความสุขมันรับไม่ได้ก็เลือกที่จะตัดจบแล้วก็เดินออกมาเพื่อที่จะเป็นอิสระต่อกันนะคะ มาดูพลังงานใน15วันนี้กันบ้างนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างค่ะ สำหรับตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนยังลังเลยังสับสนอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ จะเดินไปข้างหลังหรือว่าไปข้างหน้า หรือถ้ามี2เส้นทางให้เลือกก็ลังเลอยู่นะคะ ว่าจะเลือกเส้นทางไหนดีแบบนี้ค่ะ เพราะคุณก็ยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคบหากันมานาน แล้วเราก็รู้สึกว่า มันเคยมีกันและกัน ถ้าเกิดว่าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เราก็เหมือนขาดเพื่อนอีกคนนึงแบบนี้ค่ะ ตัวคุณเองตอนนี้ก็เลยไปโฟกัสที่ความสุขของตัวเองมากกว่านะคะ พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน เพื่อที่จะสามารถก้าวข้าม ก้าวผ่านอะไรบางอย่างไปได้ค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหากันนะคะ ในช่วงวันที่ 5 นะคะ ถึงวันที่ 10 อะค่ะ จะมีการพูดคุยกันด้วยดีนะคะ หรือว่ามีการงอนง้อกันนั่นเองค่ะ คุณก็ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายง้อเรานะ เราจะเริ่มเปิดใจให้เขามากขึ้น มีการพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ได้ปิดใจหรือว่าเอาแต่ใจมีอีโก้ตัวเองอีกแล้วค่ะ ในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 จะเป็นอะไรที่พูดคุยกันง่ายนะคะ แล้วก็เคลียร์กันง่ายค่ะ มาดูความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ มาเริ่มที่ชาวราศีมีนกันก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ตอนนี้เราค่อนข้างจะจริงจังมากเลยนะ เหมือนกับ เราดูเป็นฝ่าย QC ฝ่ายที่แบบว่ากำลังคิดวิเคราะห์แฟนเราทุกวิถีทุกก้าวเลยนะคะ เช่น เขาทำแบบนี้ดีไหม ทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า เอ๊ะ ทำแบบนี้เป็นยังไง ต้องทำเพิ่มเติมในส่วนนั้นส่วนนี้ไหม เหมือนเรากำลังจับตา จับผิด จับจ้องเขาอยู่นะคะ เราไม่ได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระหรือว่าเป็นตัวของตัวเองเลยอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนคุณเคยปล่อยมานานแล้วนะคะ แล้วมันก็ทนไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่ามันต้องจริงจังแล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะไปต่อข้างหน้ากันได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะสตริกแล้วก็เข้มงวดกับคนรักของคุณพอสมควรค่ะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่งกันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการ ไม่เข้าใจกันหรือว่ามีการงอนกันอยู่แบบนี้ค่ะ เขาก็อยากที่จะงอนๆนะคะ อยากที่จะคืนดี อยากจะมอบสิ่งดีๆ หรือว่ามอบของขวัญให้กับเราค่ะ เขามองว่าคือเขาก็รู้นะคะว่าเราน่ะเป็นคนที่ดี แล้วเขาก็อยากจะปกป้องดูแลเรานะคะ แต่ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะค่ะ เขาก็มีอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่นะคะ ที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน หรือว่าต้องก้าวข้ามก้าวผ่านไปให้ได้ค่ะ ในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ค่ะ ชีวิตของเขาเริ่มจะดีขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาในเรื่องการงาน ตอนนั้นการงานของเขาจะเริ่มดีขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากให้เขาตามใจอะค่ะ ในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ค่ะ ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ว่าในวันที่ 1 วันที่ 10 เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เขาต้องไปโฟกัสในด้านการงาน หรือว่าเคลียร์งานของเขาที่มันค้างๆที่มันยังมีอุปสรรคอยู่อะค่ะ ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ มาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรไหมเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ดูเหมือนว่า 1 นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้มีการจบกันไปนะคะ ก็คือว่ายังไม่มีการเลิกลา ส่วนปัญหาที่ยังมีอยู่ก็ยังไม่ได้แก้ให้มันจบด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีการทะเลาะกันหรือว่าการเอาชนะกันอีกแล้วนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณสองคน ไม่อยากเอาชนะกันแล้วอะ อยากที่จะ ปรองดองเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เป็นทีมเดียวกันมากกว่าแบบนี้ค่ะ ก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ระยะยาวอะค่ะ บางทีก็ต้องยอมถอยแล้วก็ เลือกที่จะมองเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งด้วยแบบนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ของคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าอะไรต่างๆที่คุณกำลังรอคอยอยู่อะค่ะ มันกำลังจะได้แล้วนะคะ เพียงแต่ตัวคุณเองจะต้องใจเย็นกว่านี้ หรือว่าลดความคาดหวังของตัวเองลงมานะคะ คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เรารออะมันได้อยู่แล้ว แต่มันอาจจะช้าหรือใช้เวลาหน่อยนั่นเองค่ะ อยากให้ลดการใจร้อนลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่รอให้ไปโฟกัสในเรื่องอื่นนะคะ แล้วพอมันได้มาค่ะ มันก็จะเซอร์ไพรส์แล้วเราก็จะดีใจเองค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเรื่องความรักใน 15 วันนี้ไหมคะ มาดูกันค่ะ สำหรับความรักของคุณใน 15 วันนี้นะคะ ความรักที่มีให้กันและกันนะคะ มันยังมีอยู่นะ ไม่ใช่แค่เราฝ่ายเดียวหรือเขาฝ่ายเดียวนะคะ แต่เป็นคนทั้งคู่ที่มีความรักให้กัน แล้วก็ความรู้สึกดีๆให้แก่กันค่ะ ตัวคุณทั้งคู่ก็ยังมีความผูกพัน ยังมีสายใยให้แก่กันอยู่นะคะ โดยเฉพาะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรคะ เรื่องความสัมพันธ์ทางกายแบบนี้ค่ะ ความลุ่มหลง ความรักความหลงมันยังมีให้กันอยู่ มันก็เลยยังตัดใจจากกันไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพียงแต่ให้ลดความใจร้อนหรือว่าการใช้ทิฐิ การเอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบนี้ลดลงนะคะ มันจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ไปต่อด้วยกันได้นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรักของทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ของชาวราศีมีนใน 15 วันนี้เลยนะคะ อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe mimithetarot ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะทุกคนในคลิปหน้า EP หน้าดวงความรักของพวกเรานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ